ครับควบม้านิลมังกรวิ่งข้ามมหาสมุทรอยู่หลายวันเลยนะทุกคน จนมาเจอกับเมืองแห่งหนึ่ง เป็นเมืองที่สวยงามมากๆ มีสาวงามมากมายเลยนะครับ เดินออกมาต้อนรับสุดสาคร เอาน้ำมาให้ดื่ม เอาดอกไม้มาให้ ก่อนที่จะเชิญให้สุดสาครเนี่ยเข้าไปพักผ่อนในเมือง สุดสาครที่ไม่เคยเห็นเมืองมนุษย์มาก่อนเลย ก็รีบตามเหล่าสาวงามเข้าไปในเมืองทันที แต่ทันใดนั้นเองล่ะครับ เมืองที่สวยงามก็ค่อยๆ เปลี่ยนสภาพกลายเป็นเมืองร้าง เพราะแท้ที่จริงแล้วมันคือแผนการของพวกผีดิบที่ต้องการจะกินสุดสาคร ฝูงผีดิบมากมายกรูเข้ามาหาตัวสุดสาครด้วยความหิวโหย สุดสาครเนี่ยนะครับ จึงใช้ไม้เท้าวิเศษชูขึ้นฟ้า สร้างเปลวเพลิงไปกำจัดพวกผีดิบจนตาย แต่ไม่นานนักครับ พวกผีดิบมันก็ฟื้นกลับขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็กรูเข้ามาต่อสู้กับสุดสาครอีกครั้ง และไม่ว่าจะฆ่ามันแบบไหนก็